สวัสดีครับทุกคนตอนนี้เรา กำลังจะเดินทางไปจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ กับน้องปิ่นครับซึ่งวันนี้ผมจะไปหาผู้ใหญ่ของผมอีกท่านหนึ่งคือพี่เทิดแผ่นดินทองนะครับมีโอกาส ที่เหมาะสมก็เลย จะเดินทางไป หาท่านนะครับไป ถามข่าวนะครับ เป็นพี่ชายอีกคนหนึ่ง ที่ผมเคารพนับถือท่านหนึ่งนะครับคือ พี่ดีเจเทิดแผ่นดินทองแล้วก็เป็น ผู้เคยให้การสนับสนุน วงลำซิ่งของเรานะครับเจโชคชัย ตอนนี้ผมเป็นกำลังเดินทางออกจาก บ้านนะซื้อกระเช้าแบรนด์เรียบร้อยเราจะเดินทาง ไปกับน้องปิ่นศรี นะ
ใช่ค่ะ
สองคน พอถึงกาฬสินธุ์นะฮะพอถึงทางเข้ากาฬสินธุ์เขาจะจอดรับ พี่ต้องแผ่นดินเทิดโอ๊ยพ่อแม่ <laughs> ตลกแล้วเขาจะเข้าไปรับพี่เทิดพี่ไอ้ต้อง
พี่ต้อง
เศร้า
ของเศร้าแอนไลกาฬสินธุ์
ต้องซาวแอนไลท์
ไอทศพล
เรื่องช่อไอ้ทศพลเรื่องช่อ
ไอทศพลเรื่องชอบเราหูจักซื้อจริงไปแล้ว
นะเขา ดิ
เออแต่ว่าน้องอลิสลา
สิเขาไปรับไอ้ต้องนะครับหลังจากนั้นจังค่อยสิเขาไปที่พี่เทิดบอกว่า นัดกันบ่าย 2ตอนนี้ประมาณ
บ่ายสอง
เกือบบ่าย 3ยังไม่ทันหอดใส่นะครับเพราะว่าต่างคนต่างมีภารกิจหลายอย่างไอ้เทิดกับสิเขาไปจัดรายการอยู่อสมทกาฬสินธุ์นะฮะเป็นสำนักงานใหญ่คลื่นวิทยุ ที่ใหญ่ในภาคอีสานนะครับผมก็ไม่รู้คนอื่นว่าจังไดครับหาอื่นมาถือขออภัยกันแล้วกันนะครับเดี๋ยวเราจะไปถึงที่นู่นเดี๋ยวเราคอยเบิ่งบรรยากาศกันว่าเป็นยังไง ตอนนี้เราก็มาถึงที่ใจกลางเมืองกาฬสินธุ์นะ
กาฬสินธุ์พลาซ่า
กาฬสินธุ์พลาซ่า สักกล้องไป กาฬสินธุ์พลาซ่า เขามี แบรนด์การเขาขอพบผู้ใหญ่เขาต้องเอาแบรนด์
อืม
ไป เยี่ยมยามพี่เทิดแผ่นดินทองนะเพิ่นมาเปิดร้านเกษตรแผ่นดินทองใหญ่เลย อยู่ข้างๆกาฬสินธุ์พลาซ่า
พลาซ่า
นะฮะถ้าทุกคนมีโอกาสมาอยากได้ สิ่งของเกี่ยวกับเกษตรผลิตภัณฑ์สินค้าต่างๆแนวบำรุงอย่างหลายๆอย่างล่ะเดี๋ยวไปเบิ่งอยู่ร้านดีกว่าไหม อย่าลืมกด Subscribe ให้เราด้วย ยังไงครับ
เกษตร
เกษตร
แผ่นดินทองอันนี้ก็จะมีรูปพี่เทิดนะคะ
แผ่นดินทอง
รูปพี่เทิดยืนจับไมค์ซีบอยซีเบ้อยู่
ไป แนวนี้ กาแฟบำรุงสุขภาพ บำรุงสายตาครีม ยาสีฟัน ยาหม่องน้ำมัน นะ ข้าง พลาซ่ากาฬสินธุ์
กาฬสินธุ์พลาซ่า
กาฬสินธุ์พลาซ่ามีโอกาสได้มาครับโอเคครับเดี๋ยวเรามาครับพี่ต้อง เศร้าไปเอามาก่อนครับเดี๋ยว
เออ
เราไปกันใน เราที่เกิดครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับผมสวัสดีครับสวัสดี
สวัสดี
สวัสดี
ครับ
ครับ
ค่ะ
สวัสดีครับ
พยายามพี่เทิดครับมาถามเรา
โอ้ครับผม
เศร้า มีแห้ง
ขอบคุณหลายๆครับขอบคุณหลาย
คิดฮอดคิดถึงหลายปีครับก็ได้มาเจอกับไอ้ผมกับ
ๆเออ
อย่างภารกิจพี่เทิดกับเรียนต่อปัจจุบันเป็นด็อกเตอร์เทิดแผ่นดินทองทานชัยถูกต้องไหมครับไอ้
ถูกต้องถูกต้อง
ปัจจุบันก็เรียนอีกใบหนึ่งครับ
เรียนอีกครับเรียนนิติศาสตร์
เป็น นิติศาสตร์
เรียนกฎหมาย
ป.ตรี
ครับ
ป.ตรีครับ
เป็นด็อกเตอร์แล้วมาเรียนมอตรี <laughs> หนุ่มเจโชคชัยสกุลหงส์นะครับ
ครับ คิดฮอดอะไรครับอยู่ดีมีแห้งครับไอ้ครับ
ครับผมน้องไส้หักน้องไส้แพง
พยายาม พี่เทิดปัจจุบันเปิดร้าน เกษตรแผ่นดินทอง
เกษตรแผ่นดินทอง
อยู่ที่ข้าง
ข้างห้างกาฬสินธุ์พลาซ่าใหม่
กาฬสินธุ์พลาซ่าผ่านมาฮอดนี่เห็นพี่เทิดป่ะครับที่ตัวเอง
อันอาม่านี่สิอันร้านสิเปิดตี 4 ฮอด6
ตี 4
โมงแลง มื้อตื่นเช้าเด้
ครับ
ถ้ามื้อตื่นสวยก็เปิด2 โมงเช้าฮอด6 โมงแลง แต่ว่าเธอสิมา อยู่นี่ก็คือเที่ยงฮอดบ่ายโมง
เที่ยงตรง
เที่ยงตรงฮอดบ่ายโมง
บ่ายโมง
มาขายเอง นอกนั้นก็
สินค้ามีอย่างไรครับพี่เทิดพาชม
ครับผม
กินมาพาชมสินค้า
สินค้า ตัวเอกตัวสำคัญเลยนะครับก็คือตัวนี้ ปุ๋ยน้ำเกษตรแผ่นดินทองเนี่ยตัวนี้
น้ำเกษตรแผ่นดินทอง
อันนี้เป็นพระเอก
พระเอกของร้าน
พระเอกของร้าน
โอ้มีรูปพระเอกอีหลีครับพี่น้องครับ
ขายดี
รูปพระเอก
เออ
แบบรอ
ว่าจะเอารูป เจโชคชัยสกุลหงส์มาใส่น้ำจะได้เนี่ย เอารูปต้องเศร้าแอนไหลน้ำบ่ เอามาใส่น้ำกันพอร่วมพลังเด้
ครับผม
อันนี้เป็นอินทรีย์ล้วนๆนี่เจ
ครับ ครับ
เป็นอินทรีย์ล้วนๆไม่มีสารเคมีเจือปน ฉีดตรงไหนใหญ่ตรงนั้น
ง่วง
น่ะ
ฉีดเช้ายาวเย็น
โอ้ย
ฉีดตรงไหนใหญ่ตรงนั้น ถ้าไม่งามไม่เขียวไม่ดกยินดีคืนเงินให้ ตอนนี้พี่น้องเกษตรกรแฟนเพลงนะครับ
ครับ
เอาไปฉีดใส่เข่าว่างหันเข่าเขียวแตกก่อดกตอนนี้ฉีดใส่บักทั่วบักแตงผักบุ้งผักกาดผักซี่นี่ ฉีดย่ำมือแรกตื่นเช้ามาทอดยอดตัดผักบุ้งไปขายได้เลย
โอ้ครับ
บักทั่วนี่ยาวเป็นแขนเลย ยาวไรฝ่ายบักแตงนี่งามนะครับอันนี้เก่งอีหลีพระเอก
ครับ น้ำเกษตรแผ่นดินทอง นะครับพี่น้องแฟนคลับของผมเลยพี่น้องที่กำลังชมอยู่นะครับถ้าอยากได้ ผลิตภัณฑ์สารอินทรีย์ที่ช่วยในการ บำรุงพืชพันธุ์ธัญญาหารพี่น้องนะครับติดต่อพี่เทิดได้ ติดต่อพี่เทิดได้ Facebook กับเทิดแผ่นดินทองนะครับสามารถติดต่อได้
ครับเมื่อใส่ตัวนี้แล้ว บัดนี้เขาก็มาใส่ตัวนี้
ครับ
ปูใหญ่ไคโตซานคือตัวนี้ซอยให้พืชกินปุ๋ยได้หลาย เมื่อคือจังเฮาคนเฮานี่เวลาเฮากินข้าวได้หลายมันก็มีแห้งแม่นบ่
ครับ
อ้วนมีพี่มั่นแข็งแรงมันก็สิออกแม่แพร่ลูกได้หลาย อันนี้คือซอยกระตุ้นให้ พืชนี่กินปุ๋ยได้หลาย มันก็สิดกสิงามอันนี้คือตัวนางเอกมันตัดตัวนางเอกอันนี้พระเอก
ครับนางเอกอันนี้พระเอกอันนี้นางเอก
อันนี้นางเอก
โอเค
บัดที่นี่พ่อพญาบัดที่นี่พ่อ
พอพญาก็มีเดี๋ยวไปเบิ้งพอพญากิน
โอ้
พอพญา
เจโชคชัยสกุลหงส์นี่เป็นพระเอกอยู่แล้ว
ครับ
ต้องเศร้านี่เป็น
อมาตย์ครับ
อำมาตย์
เป็นอมาตย์
แสดงว่าอ้ายนี่เป็นพ่อพญา อันนี้คือพ่อพญา อันนี้เป็น ปุ๋ย ชนิดเม็ดเป็นอาหารเป็นสารปรับปรุงดินชนิดเม็ดเพิ่มจุลินทรีย์ในดิน พวกขี้ไก่เดือนขี้ทักแท้สิเกิดขึ้นหลาย
ครับ
มันก็สิมนอยู่ในดินเกิดช่องอากาศ ในดิน ดินมันเจอสารเคมีเขาใส่ปุ๋ยเคมีมาหลายมันรัดตัวทำให้ดินรัดตัวดินมันแข็งเอานี่ไปว่านใส่ อาทิตย์เดียวร่วนซุยเลย นี่แหละสารปรับปรุงดินชนิดเม็ด
สำหรับผู้ใดที่เฮ็ดนาข้าวเฮ็ดปลูกมันปลูกผักปลูกอ้อยเกษตรกรต่างๆครับ
แมน
ดีซอยถูกต้องครับดีซอยช่วยคุณได้
บีซอยแมนเกษตรเป็นของบีซอย
ครับราคาก็บ่แพงในเราไปเถอะเนาะ
กระสอบหนึ่ง250 บาท
250 บาท บา
กระสอบหนึ่งวันได้1
ท
ไร่1 ไร่
250 บาทกับ1 ไร่
ต่อ1 ไร่
วันนี้ได้ผลผลิตมานี่เป็นแสนเป็นหมื่นเป็นหมื่นเป็นแสน
ครับ ได้หลายได้ผลผลิตหลายกว่าเก่า
น่าสนใจ โอ้เป็นธรรมยามไปเถิดเลยครับพี่น้องอันนี้บ่ได้โฆษณาเลยเนาะพี่เถิดเนาะอันนี้บอกสู่กันฟัง
บ่ได้โฆษณาบอกสู้กันฟัง
บอกสู่กันฟัง
ลืมบอกตัวไอ้ลืมบอกเจ
ครับ
อันนี้ขวดละ250 บาทนี่
250 บาทเลยบ่ครับนี่
แม่น ปกติมันราคา
ผสมน้ำในหลายปานใดครับพี่เถิดครับ
หาฝาตัวน้ำตุ่มหนึ่ง หาฝา
น้ำคุหนึ่งถังหนึ่งนี่บ่ครับ
น้ำเครื่องฉีด20 ลิตรหรือ16 ลิตรนะ
อ๋อครับ
อันนี้ก็สิได้อยู่ประมาณสัก30 ตุ่ม
30 ตุ่ม
30 ตุ่มก็จะได้อยู่
เงิน 250 บาทคุ้มบ่ครับเลยครับ
แม่น หาฝาก็จะได้ ได้หลายอยู่ก็สิได้หลายไร่บัดที่นี่ปกติราคามัน650 บาทเด้
650 บาท
อันนี้อ้ายเฮ็ดเองเป็นผลิตภัณฑ์ที่อ้ายศึกษาทดลองมาเองก็เลย ขายในราคาที่ ราคาส่งคือ250 บาท อันนี้ผู้ใหญ่ไคโตซานนี่ปกตินี่ขวดละ950แต่ว่าตอนนี้ขาย450เพราะว่าเฮ็ดเอง บ่ต้องไปเสียค่าใช้จ่ายอิหยังเจ้าของเฮ็ดเองโรงงานเจ้าของเฮ็ดเองครับ อันนี้
เข้าใจแล้วครับ
450 บาท
โอเคครับเดี๋ยวผมสรุปรวมๆพี่น้องฟังถ้าอยากได้ เกี่ยวกับเกษตรกรนะครับสามารถติดต่อพี่เทิดเบอร์โทรศัพท์พี่เทิดอะไรครับ
091 962-4491 ครับผม
โอเคครับ แล้วก็แฟนเพจเทิดแผ่นดินทอง
ครับ
ร้านอยู่ที่ข้างกาฬสินธุ์พลาซ่านะครับอยู่พี่น้องมาเนี่ยมื้อนี้ผมมาเล่นนำผู้หลักผู้ใหญ่ครับ
ครับ
มายามพี่เทิดมาเข้าพบ ก็เลยได้โอกาสดีแนะนำร้านค้าผมบ่เคยมาหาอ้ายอยู่บ้านจักเทื่อเลยครับรู้จักกันมาหลายปี
ครับ ครับ
นะถือว่าเป็นครั้งแรกขอบคุณพี่เทิดหลายๆนะครับ
ครับผมครับ
หลายๆครับ
หนุ่มเจโชคชัยสุกุล
เดี๋ยวสิแบกปุ๋ยพี่เทิดเมื่อบ้านแท็กซี่สอบก่อน
<laughs> ได้เลย
โอเคครับแล้วเจอกัน EP หน้านะเดี๋ยวฝาก Facebook พี่เทิดด้วยแล้วก็ TikTok พี่เทิดนะฮะ
เออ ครับ
เดี๋ยวมีคลิปตลกตลกดีเจสายฮา
ดีเจสายฮา <laughs> ขอบคุณครับขอบคุณครับ
นะฝากพี่น้องมวนนะครับ ขอบคุณครับ